ได้มีโอกาสมาแถลงข่าวการดำเนินงานครบรอบ 25 ปีท่าอากาศยานหาดใหญ่ในวันนี้ ที่ยิ่ง เป็นเกียรติและดีใจอย่างยิ่งอีกเช่นเดียวกัน ก็คือที่ท่านเพื่อนสื่อมวลชนให้เกียรติมา ร่วม ในการแถลงข่าวของท่าอากาศยานหาดใหญ่ขอลงไปใน รายละเอียดสักนิดหนึ่งก็คือด้านการให้บริการ ด้านอากาศยานผู้โดยสารสินค้าและไปรษณียภัณฑ์นะครับ ในปีงบประมาณ 56 นี้นะครับในรอบ 10 เดือนที่ผ่านมาก็คือตั้งแต่ตุลาคม 2555 ถึงกรกฎาคม 2556 เราเปรียบเทียบข้อมูลในช่วงเวลาเดียวกันของปี 55 ว่า มีเที่ยวบิน 14,200 เที่ยวบินนะครับ เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วคิดเป็นร้อยละ 17.08 ผู้โดยสาร 2,030,000 คนเศษก็เพิ่มขึ้นคิดเป็นร้อยละ 22.06 สินค้านะครับ 12,000 ตันเศษก็เพิ่มขึ้นคิดเป็นร้อยละ 70.45 รวมถึงไปรษณียภัณฑ์ นะครับก็เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกัน สำหรับเที่ยวบิน ก็ ที่เราเห็นกันอยู่ก็คือท่านพอจะทราบกันอยู่นะครับก็จะมี สายการบินการบินไทยสายการบินนกแอร์ไทยแอร์เอเชียแอร์เอเชียและไทเกอร์แอร์เวย์ มีเที่ยวบินบินเข้าออก 50 เที่ยวบินต่อวัน นะครับการบินไทยก็บิน 8 เที่ยวบินต่อวัน นกแอร์ 16 นะครับไทยแอร์เอเชียภายในประเทศ 22 เที่ยวบิน สำหรับระหว่างประเทศก็คือแอร์เอเชีย 2 เที่ยวบินต่อวันและไทเกอร์แอร์เวย์ 2 เที่ยวบินต่อวัน นอกจากเที่ยวบินประจำแล้วก็มีเที่ยวบิน เหมาลำหรือมีเที่ยวบินพิเศษขึ้นมาบ้างบินของบริษัทหรือสายการบินหรืออากาศยานส่วนบุคคล แวะเวียนเพื่อมาใช้บริการที่ท่าอากาศยานหาดใหญ่ เฉลี่ย 10 เที่ยวบินต่อเดือน ครับ ด้านการพัฒนาท่าอากาศยานหาดใหญ่เราก็ได้ตระหนักถึงความสำคัญ ของการดำเนินการธุรกิจอากาศยานโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคของ โลกาภิวัตน์นะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วสลับซับซ้อน เพราะฉะนั้นการพัฒนาทรัพยากรบุคคลและเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะครับเพื่อเตรียมพร้อมรองรับ การเปลี่ยนแปลงเพื่อเป็นการสร้างคุณภาพจึงถือเป็นเรื่องจำเป็นที่เรา จะ ต้องปฏิบัติ เพื่อให้สามารถพัฒนาองค์กรให้เจริญเติบโตได้อย่างต่อเนื่องทันเหตุการณ์ แข่งขันเป็นการแข่งขันเหตุการณ์สถานการณ์การแข่งขันทางธุรกิจ การบินและท่าอากาศยาน ทั้งนี้ก็คือก็ต้องเป็นตามมาตรฐานสากลนะครับก็คือมาตรฐานของ องค์การการบินพลเรือนระหว่างประเทศ เพื่อขับเคลื่อนให้ท่าอากาศยาน ให้บริการที่เป็นเลิศ รวมทั้ง ผลักดันให้ เป็นผู้นำทางธุรกิจด้านท่าอากาศยานในภูมิภาคเอเชีย นอกจากนี้เรา ก็จะต้องเตรียมความพร้อมในการ ก้าวเข้าสู่ ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะครับในปี 58 ซึ่งก็ใกล้เข้ามาแล้วนะครับ จะเป็นการเปิดเสรีทางด้านการบิน ด้านการค้าการลงทุนทางธุรกิจ สายการบินนะครับซึ่งจะช่วยให้ระบบการขนส่งทางอากาศโดยรวมนะมีประสิทธิภาพมากขึ้น รวมทั้งเทคโนโลยีการสื่อสารก็ได้รับการพัฒนาอย่างรวดเร็วทำให้ผู้เดินทางผู้โดยสารสามารถค้นหาข้อมูลจากแหล่งท่องเที่ยวและแหล่งธุรกิจได้สะดวก
ดูจากเส้นทางบินเชื่อมระหว่างประเทศเนี่ยเท่าที่มีอยู่ตอนนี้ในอนาคตอันใกล้จะมีข่าวดีเส้นทางบินเชื่อมระหว่างประเทศเพิ่มเข้ามาอีกไหมครับสำหรับท่าอากาศยาน หาดใหญ่ครับ
ระหว่างประเทศนะครับที่ตอนนี้ที่ได้ข่าวจาก ทางจังหวัด นะครับก็ มีทีมไป ใช้คำว่าอะไรอ่ะ ไปชักชวน ที่ผ่านมาเมื่อปีที่แล้วมี Firefly มานะครับก็คือจากมาเลเซีย ตอนนี้ผมได้ยินว่าจากอินโดนีเซียแต่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นสายการบินอะไรแต่ก็ไม่ใช่เป็นสายการบินใหญ่แต่เป็นสายการบินรองนะครับ ได้ข่าวอยู่อันนี้เป็นเรื่องที่ทางทีมท่องเที่ยวของจังหวัด ทางทีมผู้ว่าท่านก็พาทีมไปดูอยู่ ที่เห็นกำลังจะ coming soon นี่ก็คือ Business Air เป็น
หาดใหญ่อินชอน
เครื่อง บินไปเกาหลี แต่รู้สึกว่าเส้นทางน่าจะเป็นจากสุวรรณภูมิหาดใหญ่อินชอน น่าจะเริ่มบินประมาณ เดือนหน้าฮะ